ทุกคนรู้จัก Minecraft ที่เป็นภาพแบบนี้กัน แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า Minecraft ของเราสมจริงเหมือนกับในชีวิตจริง คลิป Minecraft สมจริงคลิปแรก อุ้ย เขาหาอะไรอยู่ในเหมืองแต่โคตรสมจริงเลยทุกคนดูถ้ำพวกนั้นสิ ว้าว อุ้ย เขากำลังหาเพชรอยู่แน่เลย ข้างหน้ามีกล่องแต่เป็นกับดักหรือเปล่า โอ้โห กล่องโคตรสมจริงเลยอ่ะอุ้ย ตกเฉยเลย แต่ลาวา โอ้ลาวาโคตรสมจริงเลยครับทุกคน ถือว่าความสมจริงนี้โคตรสมจริงเลยงั้นผมให้ tier gold ละกัน โอเคนี่มันน้ำ slime ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันกอบลินหรือว่าซอมบี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย axolotl ด้วย ฉันเลือกนายไปฆ่ามัน นี่ <laughs> เดี๋ยว axolotl ตีซอมบี้ได้ด้วยครับ หรือกอบลินน่ะ แต่มันสมจริงมากเลยผมแยกไม่ออกเลย เฮ้ย axolotl ฆ่าได้ด้วย นี่ให้ปลาเลย ปลาก็สมจริงด้วยนะ ว้าว ถ้าผมให้ tier คลิปนี้ก็ผมให้โกอีกแล้วกัน เพราะว่าผมแยกมันไม่ออกว่าซอมบี้หรือว่ากอบลิน อันนี้ทำ golem หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้มัน golem กับ copper นี่ จะกลายเป็นตัวอะไร copper golem เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห น้ำแบบโคตรสมจริงแล้วฟ้าผ่าด้วย ผมอยากรู้ว่าเขาทำด้วยอะไรอ่ะ ทำไมมันรู้สึก โอ้ my god สมจริงมาก อันนี้ทำบ่อน้ำครับ ดู shader สิ อันนี้ดูเหมือนเกมขึ้นมาเยอะเลย เมื่อกี้เหมือนแบบผ่านโปรแกรมอะไรไม่รู้ อุ้ย โคตรสมจริง ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าผมพูดสมจริงไปกี่รอบนะ อุ้ย ผมอยากรู้เขาใช้ shader อะไร texture pack ด้วย วอล Minecraft ปัจจุบันทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ตอนก่อนยังไม่ขนาดนี้เลยนะ ผมยังจำได้อยู่เลย ว้าวผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ ผมจะให้ diamond ละกัน ถือว่าเป็นคลิปที่ very good Iron Golem แบบ realistic ว้าวโคตรเท่อะอันนี้ Obsidian Iron Golem หรือเปล่าโว้เหมือน Galaxy เหมือน DN แล้วอันนี้ TNT จะระเบิดไหมเนี่ยโอ้เฮ้ยเขาจะจุดด้วยครับทุกคนเอ้ย golem แบบสมจริงกำลังจะระเบิด ตู้ What the hell มันเกิดอะไรขึ้น ผมจะพูดยังไงดี ระเบิดแบบสมจริงอย่างนั้นเหรอโอเค ถือว่าโคตรสมจริงเลย ผมให้ diamond เอโยดรีมสวัสดีดรีมว้าวน้ำเฮ้ยน้ำ อันนี้ physics mod วะเนี่ย ไม่น่าใช่ physics mod นั่นแหละสมจริงขนาดนี้ จุดไปครับผม จะเป็นอะไร จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ขึ้นมาเร็วสิ ระเบิดแบบ realistic โอ้โห โอ้ my god เอาล่ะ คลิปสมจริงอีกแล้ว ก็คือผสมยาแบบนี้ได้เลยเหรอ เอ้ย อยากให้ Minecraft จริงๆมีแบบนี้ น้ำยาอะไรเอ่ย โยนให้วัว วัวจะระเบิดครับ ระเบิดเป็นอะไรอ่ะ บุ้ม โอ้โห เป็นระเบิดสีฟ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้วัวไม่ตายด้วยครับทุกคน เอา rank gold ไป obsidian ครับ เขาทำอะไรอ่ะ ประตู DN หรอ ประตู DN ไม่ใช่ทำอย่างนี้นี่ อันนี้มันทำด้วย obsidian ฮอ นี่มัน ประตู portal แบบมีน้ำ เพื่อนเข้าไปเลย ฮึบ ว้าว นี่มัน โอ้โห ดูแก๊สดิทุกคน อันนั้นข้างหน้าตัวอะไรอ่ะ Piglin แน่เลย โอ้โคตรสมจริงอ่ะ ผมให้ความสมจริงคลิปนี้ go อันนี้มุมมองบุคคลที่หนึ่งอีกแล้ว คลิปแบบนี้ก็คือ โอ้โห เป็นแบบเหมือนฟิสิกส์อ่ะ มีฟิสิกส์ในเกม Minecraft Redstone โอ้โห ผมว่าอันนี้ไม่ใช่เกม Minecraft แล้วแหละ น่าจะเป็น Minecraft Realistic อันนี้ระเบิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หนีแล้วเพื่อน หลบหลังบ้าน แล้วระเบิด โอ้ my god เฮ้ย ผมชอบอันนี้ว่ะ <laughs> งั้นผมให้ Diamond ไปถือว่า very good ครับ Minecraft ในเมืองแบบสมจริงโห มีไฟเขียวไฟแดงด้วย โคตรสมจริงอ่ะ ผมก็ชอบเลยอันนี้ ผมแยกไม่ออกแล้วอะว่า อันนี้มันเกมหรือว่า จริงปะเนี่ย อันนี้เกมเหรอ ว้าว เกมกับความเป็นจริงผมแยกไม่ออกเลยอันนี้ งั้นผมให้ rank Netherite เลยละกัน <laughs> ถือว่าโคตรสมจริงเลยอะ 2023 ครับแบบ Minecraft ปกติ แล้ว 2050 คือโห <laughs> ทำไมมันต่างกันอย่างนั้นน่ะ อันนี้อยู่ในไบโอมหิมะครับทุกคน แล้วเปลี่ยนมากลายเป็นแบบนี้เลย เฮ้ย อันนี้ผมก็เคยเล่นนี่ mod เนี่ย อันนี้เป็น mod นะ มีวัวครับทุกคน แล้วแบบสมจริงคือยังไงอ่ะ โว้อันนี้มันฟิสิกส์ mod ชัดๆ ผมเคยทำแล้วคลิปแบบนี้ อันนี้ในน้ำครับ ว้าวเอ้ย อันนี้แอบน่ากลัวอยู่นะเนี่ย โอเค คลิปนี้ผมจะให้ ผมกลัวน้ำอ่ะ ผมให้ tier ดินแล้วกัน มันธรรมดาไปอ่ะ อันต่อไปครับทุกคน ไข่อะไรอ่ะ แปลกๆแฮะ ไข่ creeper creeper โคตรน่ากลัวเลย แล้วก็มีน้ำด้วยครับ creeper ไม่ขยับเลย เฮ้ย ขยับบ้างก็ดีนะ creeper แล้วมีน้ำแล้วจะระเบิดในนี้ บูม อ้าวไม่บูม โอ้โห โอ้โห อะไรกันครับหน้าเมื่อกี้ โย่ Minecraft แบบสมจริง โอ้ DN แบบรวมกันเป็นหนึ่ง มังกรครับ มังกรแบบปกติธรรมดา แต่ถ้าในนี้คือ ว้าวดูมิติดิ โคตรเท่ อันนี้คือน้ำกับเรือนะทุกคน แล้วถ้าในนี้ก็คือ โอ้โห ผมยอมอะ <laughs> ให้มันชนะไปเถอะไอ้สมจริงอะ ระเบิดบ้านครับ แล้วถ้าระเบิดบ้านนี้ล่ะ บึ้มโอ้ โอ้ โอ้มาอีกครับ ยังไม่จบต่อกันเลยแล้วกันหูสไลม์ สไลม์ สไลม์มันยืดเลยอะทุกคน อันนี้ประตูสวรรค์ใช่ไหม วางน้ำปุ๊บโว้ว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 ผมชอบอันเนี้ย แล้วก็ยิงกระจกท่านี้คือแตกเลยใช่ไหมWither ครับ อุ้ย เร็วเกิน คลิปมันเปลี่ยนไปเร็วอ่ะ โอ้โห ตามไม่ทันเลย งั้น แต่ผมชอบนะ คือสีแบบแสงแบบ โอ้ my god โอ้ my god ผมให้ Netherite เลยแล้วกัน ผมชอบประตูสวรรค์อะเยี่ยมดี มีหมาด้วยนะในคลิปนั้น TNT เอ้ย อันนี้ทำได้ด้วยเหรอ เรือ TNT เหรอ เฮ้ย ไม่เคยคิดว่ามันทำได้มาก่อนนะ หรือว่าทำได้แล้วในเวอร์ชันใหม่ อู้ สมจริงโคตร แล้วยังไงอ่ะ ผลักไป โอ้โว้โว้โว้ระเบิดใช่ไหมน่ะ บุ้ม <laughs> ทำไมคลิปนี้มีแต่ระเบิดวะเนี่ย ไปดูคลิปต่อไปดีกว่า มาครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งอีกแล้ว เอาดอกไม้ไฟกับ TNT รวมกัน โว้โว้โว้มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย ดอกไม้ไฟครับ แล้วก็จุดเลย ผมว่าระเบิดแน่เลย หรือว่าระเบิดข้างบน จะเป็นยังไง ขึ้นไปเลย ตูม บอกแล้วคลิปนี้มีแต่ระเบิดจริงๆ ไม่มีอะไรเลยนอกจากระเบิด Minecraft ที่กราฟิกขั้นสูงสุด หุย อันนี้คือ โอ้ Minecraft จริงๆ ว้าว เอาจบแล้วเหรอ โอเค แค่นี้ก็แค่นี้ ผมให้ไอ้โกแล้วกัน สมจริงดี เฮ้ย โกเลม โกเลมเศร้าทำไมอ่ะ อันนี้น้ำอะไรเหมือนเวนอมเลยครับทุกคน เฮ้ย แปลกๆนะ แล้วก็โกเลมถูกยึดร่างแล้วครับ กลายเป็นเวนอมโกเลม <laughs> ใช่หรือเปล่า เอ๊ะเอาตายไปเลย โกเลมผมตายไปเลยอ่ะ อันนี้มันน้ำอะไร <laughs> ผมงงอ่ะคลิปนี้ ไอออนไป เอาละครับ มากับสลามอีกแล้ว โอ้ อันนี้คือธรรมดาลาวากับน้ำลาวากับน้ำครับเหมือนกัน ระเบิด TNT กับบ้านวิลเลเจอร์ อันนี้ผมทำบ่อยนะ ระเบิดไปเลยปุ้มโอ้โหถ้าระเบิดแบบนี้ได้โคตรฟินอ่ะ อันนี้คือดูดน้ำจากโว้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  เอ้า คลิปจบอีกแล้วงั้นไอออนไฟแล้วกันถ้าคลิปจบอะ มาครับอันนี้อีกแล้วอุ้ยอันนี้คือเขาว่ายน้ำครั้งแรกเลยนะ เฮ้ยว่ายน้ำก็สมจริงอะ อันนี้แร่อะไรอะเพชรเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมแสงมันถูกดูด ไม่นะ โอ้ มันคือแบบ ขุดบล็อกเดียวคือน้ำมันถูกดูดไปหมดเลย <laughs> แล้วน้ำคือแบบโคตรสมจริง เป็นยังไงเอ่ยระเบิดออกมาเลยเหรอ ลาวากับดินครับอันนี้ทำอะไรเอ่ย ทำเครื่องปั๊มป่ะ ไม่น่าใช่ละลาวากับ TNT ครับทุกคน แล้วก็จุด TNT โอ้ระเบิดลาวานั่นเอง เยี่ยมครับระเบิดเลย ตุ้ม ว้าว อุ้ยอุ้ยเหมือนภูเขาไฟเลยอะ ว้าว สมจริงจัดแจดโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปไหนมากที่สุดอย่าลืมบอกผมด้วยนะทุกคนใต้คอมเมนต์นี้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 5,000 ไลค์ด้วยถ้าอยากให้มีคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ครับบาย